สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ จากช่องตามารถไฟ Channel Channel YouTube ที่ให้ท่านคิดซะว่าผมพามาดูรถไฟ ช่วงที่ผ่านมาครับภาคใต้ได้เกิด ฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมในหลายจังหวัดด้วยกัน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน ตอนนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วครับ ระดับน้ำเริ่มลดในหลายพื้นที่ เส้นทางรถไฟที่เคยถูกน้ำซัด จนไม่สามารถเดินรถได้ก็กลับมาเดินรถในสภาวะปกติ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยู่สายใต้กันบ้างครับ มา คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สบายดีกันหรือเปล่าครับภาคใต้ช่วงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ อยู่ที่สะพานจุลจอมเกล้า ตรงท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานี ในช่วงเย็นเดี๋ยว มาดูรถไฟกันสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ออกมานาน ฝนตกหนักก็ไม่ได้ออกมาเลยนะครับ ติดอยู่แต่บ้านนะครับ คอยเฝ้าระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีออกมา ขับรถดูรถไฟกันเล่นๆในยามเย็น เดี๋ยวไปที่สถานีสุราษฎร์ธานีเลยครับ เปิดมาปุ๊บก็เจอรถดีเซลเปล่านะครับ ข้ามสะพานจุลจอมเกล้า คงไปรับริ้วขบวนเจ็ดแปดเก้า ชุมทางบ้านทุ่งโพชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งจอดอยู่ที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ถึงแล้วครับย่านสถานีสุราษฎร์ธานี ตรงหน้าของเราเป็น ขบวนรถหินนะครับที่มาจอดพักอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่เกิดอุทกภัย นะและผ่านมานะครับ ขบวนรถหินก็ได้ทำงานหนัก ในทุกๆวันเลยครับนะทำการเสริมหินโรยทาง นะในช่วงที่มีน้ำกัดเซาะ ที่ทำให้ทางรถไฟได้รับความเสียหาย อันนี้ขบวนรถหินจอด อยู่ในทางที่หกของสถานีสุราษฎร์ธานี เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้าอัลสตอมหมายเลขสี่สองศูนย์สี่ทำขบวน สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีณทางที่สี่ของสถานีสุราษฎร์ธานี มีขบวนรถสินค้าที่เจ็ดเก้าศูนย์ จากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เป็นรถจากอัลสตอมสี่สองศูนย์หกทำขบวน ตอนนี้ขบวน เจ็ดเก้าศูนย์ ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปยังสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ เดี๋ยวให้ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศที่ สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีก่อน ได้เวลาปล่อยขบวน สี่สิบสี่ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนสี่ขออภัยครับขบวนสี่สิบสี่ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วครับ และต่อไป เป็นขบวนเจ็ดเก้าศูนย์จะตามไปในทีหลัง เมื่อขบวนสี่สิบสี่ผ่านสถานีไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ ก็ถึงคราวที่ขบวนเจ็ดเก้าศูนย์ ชุมทางหาดใหญ่ ชุมทางบ้านทุ่งโพ ทำขบวน ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปยังปลายทางสถานีไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ ต่อไปเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปด จากสถานีกันตังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร เข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีสุราษฎร์ธานี
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งกรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีเหลืองด้วยค่ะ รถเร็วที่หนึ่งหกแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเดินขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้ขบวนหนึ่งหกแปดได้รถจาก คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองศูนย์ห้าครับนำขบวน
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี
วันนี้มาแปลกครับทุกคนขบวนหนึ่งหกแปดของเรา ได้รถจาก คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองศูนย์ห้าทำขบวนในวันนี้ มาดูมุมด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะดูขบวนหนึ่งหกแปดออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีกัน
รถจากนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าช้าง ไชยา ท่าชนะ เป็นสถานีไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์งดสูบบุหรี่บริเวณสถานีและบนขบวนรถ และห้ามใช้บันไดหรือข้อต่อเป็นที่โดยสาร พลาดพลั้งขึ้นมาท่านอาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ For your own safety, do not lean or put any part of body outside the train during boarding. Thank you. โปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ คนชรา ผู้พิการ และเห็นใจผู้โดยสารอื่นที่ร่วมเดินทาง โดยไม่ก่อความรำคาญ เช่นส่งเสียงดังรบกวน ขอบคุณค่ะ Please offer seats to children, pregnant women, elderly, and handicapped, and be considerate of others by not disturbing. Thank you.
ตอนนี้ขบวน แปดสิบหก จากสถานีนครศรีธรรมราช ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด นาที จะถึงสถานีสุราษฎร์ธานีประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ อีกสักครู่ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก จากสถานีนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที ขบวนรถตรงหน้าของท่านคือขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก
ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา
จากสถานีนครศรีธรรมราช
ห้าสิบนาทีขบวนรถจาก
ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไทยรางที่หนึ่งเป็นรถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก แปดสิบหก จากนครศรีธรรมราชนะครับ เป็น แปด เที่ยวแรกหลังจากติดน้ำท่วมนะมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ก็ได้เริ่ม กลับมาเดินรถอีกครั้งครับ และกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มครับพ่วงยาวมาก มีการนำขบวนแปดสิบห้าที่สลายความสูงนะนำพ่วงกลับมาด้วยครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะยาวกี่คันครับ ตอนนี้แปดสิบเข้าสู่โคราชแล้ว รถไฟห้าสองสี่สามครับ น้ำท่วมนครหลายวันนะครับ และธรรมราชครับ ตั้งแต่ปตท ไปแปดห้าเดิม จากครับสลายมา และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจากปตทมาถึงแล้วนะ ตัวยาวมาก บจกไทยครับ โอ้โห คันครับร้อยเก้าเมตร
วันนี้เป็นขบวน แปดสิบหก ที่ ยาวมากๆเลยนะครับ มีจำนวน สิบเจ็ด คันด้วยกัน อย่างที่ได้กล่าวไปครับ ขบวน แปดสิบหก ครับ มี มีอยู่ช่วงนะครับที่ขบวน แปดสิบห้า แปดสิบหก ครับ ติดน้ำท่วมอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีขอทุกท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ติดน้ำท่วมอยู่นะครับไม่สามารถเดินทางมาได้วันนี้ ขบวน ขบวนดั้งเดิมครับที่ติดน้ำท่วมพ่วงกับขบวนปกติ
สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถด่วนที่แปดสิบหก
นี้เลยมีความยาว
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สิบเจ็ดคันด้วยกัน ส่วนอัลสตอมสี่
ตามกำหนดการวันนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
สองสองสาม ลากริ้วรถนอนเสริม ของขบวน แปดสิบหก
ผู้โดยสารที่มีจากกรุงเทพไปแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
จากต้นทางสุราษฎร์ธานีครับ เป็นจำนวน สอง คันด้วยกัน
ที่หน้าสถานีขอความ
ต่อเข้ากับขบวน แปดสิบหก ที่มา สิบเจ็ด คัน วันนี้ขบวน แปดสิบหก จะมีความยาวนะครับ สิบเก้า คันจุกๆเลยครับ สิบเก้า คัน
ที่คลองนครศรีธรรมราชกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่าน From the City and Station twenty-one P M.
เดี๋ยวเราไปดู
Last
ด้านหน้า
by the train is ready for the train at platform number one.
กันดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำสับเปลี่ยน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ตามกำหนดเวลาขบวนที่
เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าขบวนกันนะครับ อันนี้คือริ้วขบวน แปดสิบหก แบบปกตินะครับ ที่มีป้ายข้างขบวนนี่คือ ริ้วขบวนปกติเลย อย่างที่ทราบกันนะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาครับทำให้ขบวน แปดสิบห้า แปดสิบหก ไม่สามารถ กลับสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ค่ะเจ้าหน้าที่นำตู้สำรองเข้าพ่วงความปลอดภัยของขบวนรถ
ก็เลย ติดอยู่ที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารที่ยืนหรือนั่งชิดขอบหน้าต่าง
วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดี
โปรดระวังจากการกระแทกของขบวนรถด้วยค่ะ
ที่จะพ่วงริ้วขบวนแปดสิบหกที่ติดน้ำท่วมมาด้วยครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ค่ะเจ้าหน้าที่ ตู้สำรองเข้าพ่วงความปลอดภัยของขบวนรถ
อันนี้เป็นริ้วปกติแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารที่ยืนหรือนั่งชิดขอบหน้าต่าง
หลังจากรถนอนชั้นที่หนึ่งคันนี้ไป
โปรดระวังจากการกระแทกของขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จะเป็นริ้วขบวน แปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับ ที่ติดน้ำท่วมอยู่ที่สถานีนครศรีธรรมราช นี่แหละครับจะไม่มี เลขป้ายขบวนข้างๆครับ วันนี้จัดหนักจริงๆนะครับขบวน แปดสิบหก นี่นะครับริ้วน้ำท่วมครับเรียกว่าริ้วรถน้ำท่วมครับ รวมรถนอนเสริมที่สุราษฎร์ธานีสองคัน วันนี้สิบเก้าคันนะครับขบวนแปดสิบหก จุใจมากครับ จากท้ายขบวนมาหน้าขบวนครับยังไม่เห็นหัวรถจักรเลยครับ ยาวจุใจจริงๆ ยังหาหัวรถจักรไม่เจอเลยครับโอ้สุดยอดจริง โอ้เดินไกลมากเลยครับ ดูนะครับหัวรถจักรของเราครับ จอดบริเวณ ใกล้กับเสาสัญญาณเลยครับ ตอนนี้ก็เดินมากันสองนาทีแล้วนะครับ นู่นนะครับ โอ้สุดๆเลยครับสุดยอดครับ เดี๋ยวข้ามไปดูกันอีกฝั่งนะครับตรงนั้นมันเดินไปไม่ได้ ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ จากท้ายขบวน ตอนนี้ไปอยู่ที่ตู้สัมภาระแล้วก็อยู่ที่ต้นขบวน ต้องจอดเลยเสาสัญญาณไปเลยนะครับ เนื่องจากรถมันยาวเกินนะครับสิบเก้าคันด้วยกัน เดินไปด้านหน้าอีกครับ นี่นะครับ กว่าจะถึงหัวรถจักร อาจจะดูมืดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย ตรงนี้มันไม่มีไฟเลยนะครับ อีกหน่อยก็จะถึง เครื่องกั้นอัตโนมัติ ที่อยู่ด้านเหนือแล้วนะครับ ของสถานีสุราษฎร์ธานี นี่ครับ ขบวน แปดสิบหก ในวันนี้ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอขบวน แปดสิบหก ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ได้เวลาปล่อยขบวน แปดสิบหก รถด่วนนครนะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งมีริ้วขบวนที่ติดน้ำท่วมมาด้วยครับ อยู่ตอน อยู่ตอนหน้าของขบวน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับขบวน อื่นๆที่สวนกันมาครับต้องรอหลีกเลยนะครับ สิบเก้า คัน ไม่สามารถเข้าทางหลีกที่ไหนได้นะครับ มันก็มีครับเข้าทางหลีกได้แต่ว่ารอหลีกนานเลยครับ ผมเคยมีประสบการณ์นี้นะครับ เมื่อตอนขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพครับ เคยนั่งขบวน แปดสิบหก ที่ความยาว สิบแปด คันนะครับ ก็ ลองถามพี่ๆพนักงานรักษารถนะเขาบอกว่า ขบวน แปดสิบหก ในยุคนั้นนะครับ ที่มายาว สิบแปด คัน ต้องมีสถานีที่เข้าหลีกได้นะครับ และเมื่อเข้าหลีกไปแล้วก็จอดรอหลีก ขบวนที่ลงใต้มายาวๆเลยนะครับ ตอนนั้นกว่าจะถึงกรุงเทพก็เกือบเกือบเก้าโมงเช้านะครับ นั้นเสียเวลาเยอะนะครับ เหมือนได้เห็น ภาพย้อนวันวานครับตอนที่ตัวเองขึ้นกรุงเทพนะครับ ในช่วง สมัยหนุ่มๆนะครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้สิบเก้าคันนะครับ สุดยอด ทีเด็ดเลยครับวันนี้ ไปแล้วครับขบวน แปดสิบหก ตอนนี้มีทางคู่แล้วครับ ไม่ต้องรอหลีกนะครับ สวนกันได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องไปจอด รอหลีกทีละ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เรามาปิดท้าย ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ จากสถานีตรัง ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีสุราษฎร์ธานี เค เอส วาย ห้าสองสี่แปด ทำขบวน ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ จากสถานีตรังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ซ้ายด่วนตรังทางขวารถหินครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนถึงณตอนนี้นะครับหากชอบ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟ Channel กันไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของช่องนี้ครับ สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้เช่นเคยครับพบกันใหม่วิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ปิดท้ายด้วยขบวน แปดสิบสี่ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี แวบๆนะครับเห็นรถบชทปด้วยครับรถคนพิการนะครับบชทปเป็นรถรถนั่งปรับอากาศอีกคันหนึ่งที่ผมชอบนั่งนะครับเบาะกว้างนะครับ นั่งสบายห้องน้ำก็กว้างนะครับเป็นห้องน้ำ ใช้ได้ทั้งคนปกติแล้วก็คนพิการครับห้องน้ำกว้างมากๆนะครับ วันนี้รู้สึกขบวนแปดสิบสี่จะยาวเป็นพิเศษเลยครับ นะครับ จากกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ